เขาก็แนะนำเพจมา เพจแบบว่าเป็นเพจเวียดนามค่ะ เพจเวียดนามที่แบบว่าแต่ละเขตเขามาแชร์ข้อมูลแชร์ข้อสอบกัน ไปตามได้นะคะแอปฟ้าอีมินหานะคะอยากจะบอกว่า กลุ่มเขาใหญ่มากๆเลยค่ะหมิว โอ้หมิวนี่แหละหมิวมา get นี่แหละโอ้ทำไมเขาได้ สาวเวียดเนี่ยทำไมเขาได้สัญชาติเยอะจังกลุ่มเขาใหญ่มากเลยนะคะแล้วเขาแบ่งนะคะข้อแบ่งก็คือเขตแทกูกลุ่มนี้ก็คือแบ่งทุกเขตเลยค่ะ เขตอินชอนเขตอะไรเนี่ยแล้วเขาก็แบบว่าสมมติว่าหมิวอยู่สมมติว่าหมิวเขตแทกูไอแทกูใช่ไหมหมิวไปสอบวันนี้แล้วหมิวได้ข้อสอบอะไรเขามาแชร์ลงเพจเลยนะคะเขามาแชร์ลงเพจเลยค่ะ หมิวก็อู้ แล้วเขาก็แบบว่ามีไลฟ์สด ไลฟ์สดไลฟ์สดยังไงล่ะ เยอะมากๆเลย เยอะมากๆหมิวก็เข้าไปฟังดูไลฟ์สดนะ พอเขาพูดเวียดนามหมิวไม่เข้าใจแต่เขาพูดเกาหลีเข้าใจหมิวก็เลยไปสั่งหนังสือมากับเขาเนี่ย หนังสือมากับเขานะคะ อยากจะบอกว่ามันดีมากๆเลยเอาจริงๆดีค่ะ เนี่ยเขาจะไฮไลท์เนี่ยเขาจะแบ่งแรกๆ เขาจะแบ่งหมวดให้เขาจะแบ่งหมวดให้นะคะหมวดประวัติศาสตร์หมวดกฎหมายเขาจะแบ่งให้แล้วเขาตรงไฮไลท์สีแดงเห็นไหมคะไฮไลท์สีแดงก็คือ point ของข้อข้อนั้นแต่ว่ามันแปลเป็นภาษาเวียดนาม มันแปลเป็นภาษาเวียดนามนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยมิวก็เลยเอาไปแปลเป็นไทยมิวก็เลยเอาไปแปลเป็นไทยนะคะถ้าใครอยากได้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะมี295ข้อ295ข้อนะคะตอนนี้มิวก็ทำลงเพจแล้วก็ ทำลงแอปแดงแอปฟ้าให้ฟรีๆค่ะ ข้อสอบนี้มิวทำลงให้ฟรีๆเลย อ๋อ ไปดูได้นะคะเนี่ยมิว get เลยมิว get โอ้จำแค่ point แล้วมิวก็ แรกๆเนาะแรกๆที่มิวเริ่มจำก็คือมิวจะจำไปทีละหน้าค่ะมิวจะจำไปทีละหน้า สมมติเนี่ยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หน้านี้มิวจะจำวันนี้มิวจะจำ พอจำเสร็จแล้วตอนกลางคืนมาอย่างเงี้ยมิวก็จะให้โอป้าแกสลับข้อไม่ต้องเรียน1 2 3เอาข้อไหนมาก็ได้ให้แกถาม ให้โอป้าแกถามก็คือ โอป้าแกก็ดีมากเลยนะแกบางวันอะสมมุติว่าบางวันแกเหนื่อยมิวก็ไม่รบกวนแกแต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนแกว่างอย่างเงี้ยแก ก็ไปทีละหน้าเนาะติวไปทีละหน้าแบบว่ามิว ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะบางคนอาจจะความจำดีกว่ามิวนะมิวความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่มิวก็ไปทีละหน้าก็คืออะ ประมาณหน้าหนึ่งประมาณมี8ข้ออะโอป้าพูดมาว่ามิวจะตอบได้ไหมถ้าสมมติว่ามิวตอบได้คือได้ไปต่อได้ไปหน้าต่อแต่ถ้าตอบไม่ได้โอป้าบอกว่าไปอ่านใหม่แกดุมากเลยแกดุมากๆเลยนะแกบอกว่า ถ้าหน้านี้นะตอบไม่ได้นะ ก็คือไปอ่านมาใหม่แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาสอบกับแกใหม่ก็คือเหมือนที่คลิปมิวลงอะ คลิปแรกๆที่หมิวลงอ่ะอ๋อ ตอนนี้หมิวก็จำได้ประมาณ100กว่าข้อแล้วค่ะ100กว่าข้อแล้ว ช่วงนี้หมิวก็แบบว่าช่วงนี้ก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะคะเพราะว่า เนี่ยฤดูการทำกิมจิอันนี้หมิว